สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่ได้มา React หรือว่ามา Recap ใดๆนะครับ แต่ว่ามาแบบกระทันหันเพราะว่าอยากเคลียร์ดราม่านิดนึง เนื่องจากมีคนนำ ข้อความบางส่วน แล้วก็ เหตุการณ์บางส่วนในคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการ Recap ไปนะครับ ไปเขียนใน Twitter ใน แง่ที่ไม่ค่อยดี ทีเนี้ยมันอาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน ผมอยากจะบอกว่าข้อความที่คุณเขียนประมาณว่าผมอวยแพทริกแล้วด่าเหิงเหิง ด่าอูหยี่เหิง อันนี้จริงข้อความที่ผมพูดคือแบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนซ้อมมีความแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งคือ น้องเหิงเหิงคือ พอไปใส่แว่นแล้วไม่แต่งหน้าไม่อะไรเลยคือแบบฮะ ดูไม่ได้เลย จากที่น่ารักมากเป็นคนน่ารักมาก เพราะฉะนั้นขอร้องอย่าใส่แว่นอีก คือดู nerd nerd อย่างรุนแรง ทุกคนคงได้ยินแล้ว อยากจะ ลองถามว่าคุณคิดว่าผมพูดถึงเหิงเหิงในแง่ที่ว่าผมด่าเขา หรือผมเอ็นดูเขา เพราะ นี่คือข้อความที่ต่อจากนั้นเลย ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะ เป็นแบบนี้ การแสดงเสร็จไปปุ๊บคนที่ได้เป็น MVP ก็คือน้องเหิงนะครับ ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเป็นคนที่ 1 คือหน้าตาน่ารักอยู่แล้ว 2 คือเสียงดีมาก ทีนี้ พอฟังแล้วเนี่ย รู้ใช่ไหมครับว่าความจริง ผมเชียร์เหิงเหิง เพราะท้ายคลิป ที่ spoil Class A รูปที่ผมทำมานั่นก็คือเป็นรูปที่ผมทำเอง ก็คือรูปนี้ ทำไมผมถึงต้องวางเหิงเหิงไว้คู่กับแพท เพราะผมชอบสองคนนี้ไง นี่คือคน1ใน 11 2ใน 11 ที่ผมเชียร์ และเป็นลำดับต้นๆ ผมถึงวางไว้ข้างบน เพราะ อันดับหนึ่งที่อยู่ข้างบนสุดมันคือ Spoil Center ก็คือหลิวยี่ ผมให้น้องคู่กันเลยอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นผมขอนะครับว่าเวลาจะเอาไปทำอะไรที่เป็นดราม่ารบกวนพูดความจริงให้หมดนิดนึง เพราะว่า มันทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน คือผมพูดตรงนั้นคุณตัดไปพูดแค่นั้น แต่คุณไม่ได้พูดนี่ที่ผมชมว่าMVP ของทีมก็คือน้องเหิงเหิง ก็ไม่แปลกใจ เพราะว่าน้องอ่ะหน้าตาน่ารักมาก แล้วก็เสียงร้องเพลงดีมาก เสียงดีมากที่ผมพูดไป อาจจะไม่คำเป๊ะๆนะ คือ ก็เลยอยากจะอธิบายนิดนึง ถ้าใครได้ตามจะเข้าใจเลยว่าตั้งแต่คลิปแรกที่ผมพูดถึงเรื่องรายการ Survivor Show ที่กำลังมีในช่วงนี้ ก็คือผมมาแนะนำว่ามีผู้เข้าแข่งขันใครบ้าง เด็กเทรนนีใครบ้าง หนึ่งในนั้นคือน้องอูอีเหิงนะครับ น้องเหิงเหิง เพราะว่าสองคนนี้มี visual ที่เด่นมาก ก็คือหน้าตาเด่นโคตรอ่ะ คนแรกก็คือ อูอีเหิง อูอีเหิง ถูกหรือเปล่า ขอโทษนะ แต่น้องเป็นคนที่แบบหน้าเด็กแล้วคือแบบหน้าเด็กหล่ออะอารมณ์นั้นเด็กหล่อสะอาด แล้วก็แบบดูไซกิ้งเลย คือถ้าถ่าย Twitter นะครับ เจอเยอะมากว่าคนจะโพสต์ถึงคนคนนี้นะคะอูอีเหิง อูอีเหิง ถูกไหมไม่รู้นะ บอกผมได้ ก็คือผมมองว่าคนนี้น่าสนใจเลย เพราะว่ากระแสเยอะจริงๆในเน็ตนะครับ รวมทั้ง visual เขาชัดเจนว่าหน้าตาดี นั่นคือผมชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ผมถึงได้เอามาลง รวมทั้ง คลิปที่มีปัญหาคลิปที่แล้ว ผมเอาน้องเหิงขึ้นปก ช่วยคิดดีๆนิดนึงว่าผมเกลียดหรือผมชอบ เพราะฉะนั้นการกระทำบางอย่างอย่าไปสร้างดราม่าครับ เพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกไม่ดีกันเปล่าๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งถ้าเป็นดราม่าแบบนี้ บอกเลยนะ ความรู้สึกที่อยากจะเชียร์น้องมันลดลง เพราะว่า ขี้เกียจไปยุ่งกับดราม่า แต่ไม่ต้องกลัวผมยังชอบน้องเขาเหมือนเดิม แล้วก็ยัง คือถ้าคุณจะเห็น เพราะคุณก็ต้องเข้ามาจาก คุณอาจจะเห็นใน Twitter ด้วยว่าผมลงคลิปไปใน Twitter ถ้าไปดูจริงๆ ผมกดไลค์ อูอีเหิง Thailand Update หรืออะไร something อ่ะที่เป็น Twitter ของด้อมจากฝั่งไทย บ้านเบสไทยของน้องเหิงด้วยอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ก็ เลิกนะครับว่าการพูดความจริงแค่บางส่วน ตัดบางข้อความไปพูด แล้วก็อยากบอกว่าจุดประสงค์ในการพูดของผมนั้นตอนนั้นก็คือด้วยความเอ็นดูไม่ได้ด่า เพราะถ้าด่าก็คงเป็นการบูลลี่ไปแล้ว ถูกไหม ซึ่งผมไม่ได้คิดจะทำอยู่แล้ว ก็แค่เคลียร์ดราม่าตรงนี้นะครับ ว่าอันที่จริงที่พูดไปไม่ได้ด่าน้องเขาเป็นความเอ็นดู รวมทั้งยังชมด้วย แต่ว่าถูกตัดออกมาพูดไม่หมดแค่นั้นเอง ก็ รบกวนอย่าสร้างดราม่าเลย อย่าทำให้ คนที่เชียร์คนไหนก็แล้วแต่เขารู้สึกไม่ดีกับอีกฝั่งหนึ่งนะ โอเค ก็แค่นี้แหละครับ อยากให้เข้าใจเฉยๆ บาย